มีกระต่ายบ่อะไรบ้างที่นอนน่ะนะ
นอนด้วยกัน
นอนด้วยกันโอ้โหนอนด้วยกัน
พี่ตานั้นก็นอน
พี่ต่ายก็นอน
ห่มผ้า
ห่มผ้าโอ้ห่มผ้าห่มผ้าโอเคโอเค
ให้ นอนนะ โอ้ย ปวดตึม
โอเคห่มผ้านอนเรียบร้อยแล้วปลาล่ะ
นอนแบบนี้
ไม่นอนมันเล็ก ไหนปลาปลาล่ะปลาอยู่ไหนปลาน่ะ
ก็อยู่มันเล็กค่ะ
มันเล็กเหรอ
มันยังก็มันเล็กถาม
มันเล็กอ๋อมันเล็กก็จะไม่ต้องนอนมันเล็ก
นี้
อืมแล้วเป็ดล่ะ เป็ดนอนไหม
ที่นอนมันนี้
อ๋อมันเล็กอืม
ใส่ ดื้อ ให้นอน
อะไรนะ
ให้ตานอน
เมตตาจะนอนแล้วเหรอ
นอนไม่เป็นเลยน้ำก็มัน นี้ค่ะ
อืมมันเล็กค่ะ
ก็โชว์ช่ำยังโชว์มันอื่นมันอาบได้
อ่าฮะเอาเสื้อผ้ามาทำอะไรเสื้อผ้าที่ใส่แล้วเอามาทำอะไร
ไอ้ใส่ได้ สปาดัง
ใส่ได้อยู่แล้วเสื้อผ้าหนูแหละ
ได้ก็ จำนี้
อือหือ
ใช่ ก็ขี่รถมา
อือหือ
ขนมาขนไข่มา มา ไปขน โอ้ยขนนะขอไข่มานะ คุณเขา ขนไข่ก็มา ไข่มา ก็ขี่ ก็ขนมาน่ะ หาขนก็ขนมา ก็ขนขน ห่าง ไม่ขนห่างนะ
อืม
ขี่รถดองดู
อืม
เอาเสียงอะไร อ๋อ
เสียงอะไรเสียงรถเหรอ เสียงเพลงที่รถใช่ไหม
ใช่ใช่ ไม่ใช่รถ ก็ มันลงเพลง
ใช่มันร้องเพลงครับ แม่เรียกว่าแม่เรียกว่าไปเอาอะไรนะ
เพลงบอล
หมอไปเอาแปรงฟันไปหาแม่แปรงฟันค่ะวิ่งแล้วค่ะ
ก็มา มาลุกลุก
พ่อด้วยเหรอ
ก็ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันพ่อก็ต้องแปรงเหรอลูก
เพลง
โอเคโอเค ไป